สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว ASUS นะครับ เป็นการ์ดจอของ RTX นะครับ ก็คือเป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti ครับ การ์ดจอตัวนี้ก็คือไม่แกะกล่องนะครับ ก็คือใช้งานได้ประมาณไม่ถึง สอง เดือนนะครับ ก็คือเปิดไม่ติดนะครับผม สาเหตุของการที่เปิดไม่ติดนะครับ อ่า เรามาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ อ่า เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับว่ามันเป็นเหมือนสนิมนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจอที่ อ่า ดูจากข้างในครับ การ์ดจอที่ใช้งานไม่ถึง สอง เดือนนะครับ ก็คือ ลูกค้าเขาส่งมาให้เราตรวจเช็คนะครับ ตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาซื้อการ์ดจอมือสองมานะครับ ไม่มี <laughs> การ์ดจอไม่มีมือสองนะครับ เพราะถ้าเกิดใหม่แกะกล่องเป็นของใหม่แล้วเขาไม่มีของมือสองนะครับ อ่า จะถ้าเกิดจากสภาพเนี้ยการ์ดจอของเราวางแบบเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ไม่มีทางที่จะเกิดเป็นคราบสนิมหรือว่าเป็นคราบตะกันแบบนี้เป็นไปได้ครับ ไม่ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ ถ้าวางในอากาศดีๆนะครับ นอกจากนอกจากว่า การ์ดจอของเราเนี่ยมันไปอยู่ในที่เขาเรียกว่าเป็นแหล่งความชื้นนะครับ หรืออยู่ใกล้แหล่งน้ำหรืออยู่ใกล้ทะเลอะไรประมาณนะครับ หรืออยู่หรือว่าอาจจะอยู่แบบใกล้แบบเย็นมากๆ คืออยู่ใกล้แอร์นะครับ อ่า เราลืมบอกไปนะครับ การ์ดจอตัวเนี้ย เป็นการ์ดจอที่เอาไว้สำหรับขุดนะครับ เอาไว้ขุดนะครับ เขาบอกว่าเขาก็เลยลูกค้าเขาก็เลยถามเราว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าการ์ดจอเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะเป็นสนิมเองได้ไหมก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่ได้โดนความชื้นอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า อาจจะโดนเยี่ยวแมวปิดใส่หรือเปล่านะครับ เพราะเป็นการ์ดจอขุดนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าลักษณะของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะแต่อาจจะโดนเยี่ยวแมวเยี่ยวใส่ก็ได้ครับ เหมือนว่าแมวเวลามันเยี่ยวนะครับ มันชอบปิดนะครับ ปิด เคยเห็นแมวตัวผู้ปิดไหมครับ มันจะเยี่ยวแบบพุ่งๆนะครับผม มันจะอ้าแล้วก็เยี่ยวปิดเข้าไปนะครับ แล้วมันอีกอย่างคือการ์ดจอเนี่ยมันไม่ได้เสียเลยนะครับ มันอาจจะเพิ่งมาเสียตอนนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมารื้อกันดูนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้มันจะพอทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับ ศูนย์ประกันเนี่ยเขาไม่รับเคลมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างไงนะครับ สภาพแบบนี้มันก็ต้องอยู่นอกเงื่อนไขการประกันเขาอยู่แล้วนะครับ ส่งไปเขาก็คงไม่รับนะครับ เห็นไหมครับ เห็นหัวน็อตไหมอ่า ดูจากหัวน็อตนะครับ เป็นสนิมขนาดนี้ยังไงเขาก็ปฏิเสธแน่นอนนะครับ เพราะว่าการ์ดจอถึงจะใช้ไม่ถึงสองเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปทำอะไรมันเนี่ยวางเฉยๆเนี่ยไม่มีทางเป็นสภาพนี้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องมีสภาพดีกว่านี้ อันนี้ลูกค้าแจ้งมาเลยนะ เพิ่งใช้ยังไม่ถึงสองเดือนเนี่ยสภาพแบบนี้นะครับเขาก็เธอ เหมือนว่าส่งมาให้เราเช็คให้นะครับ ว่า เหมือนถามเราว่าการ์ดจอถ้าเกิดว่าวางขุดไว้เฉยๆเนี่ยมีโอกาสเป็นไหมไม่มีโอกาสเป็นนะครับอ่าจากที่เราสืบสาวเราเรื่องมานะครับ การ์ดจอตัวนี้นะครับ เห็นจากคร่าวๆมานะครับเหมือนจะอยู่ใกล้บ่อปลานะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าการ์ดจอตัวเนี้ย มันอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ แล้วพัดลมเวลาการ์ดจอขุดเนี่ยลมมันค่อนข้างแรงใช่ไหมครับ แล้วเขาก็มีการต่อพัดลมเอาไว้หน้าตัวเขาเรียกว่าตัวชุดระบายความร้อนด้วยเนาะ มันก็อาจจะดูดไอน้ำไอเย็นเข้ามานะครับ แล้วทำให้เนี่ยเกิดเป็นตะกันแบบนี้ได้นะครับ จากที่เราเคยดูพวกแหลกที่เขาบิ้วนะครับ เราวางเป็นหลิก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 ใช่ไหมครับผม แล้วเขาก็จะมีพัดลมเรียงข้างหน้าเต็มนะครับ คือเรียงแบบเต็มเพื่อช่วยระบายความร้อนจากหน้าไปหลังอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เกิดว่าเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยมันก็ดูดความชื้นใช่ไหมครับ ดูดความชื้นเข้าไปเต็มๆนะ ดูดความชื้นเนี่ยมาโดนนี่แน่นอน เพราะดูจากเนื้องานแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าไม่ได้โดนแมวเยี่ยวปิดใส่นะครับผม อ่ะดมสิ มีกลิ่นไหมอ่ะใส่ผ้าปิดปากดมไม่ออกนะครับ ไม่อยากได้กลิ่นด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็จะมารื้อการ์ดจอกันนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้สภาพของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหน ถ้าดูจากคร่าวๆข้างนอกเนี่ยค่อนอาการก็น่าจะค่อนข้างหนักอยู่นะครับ เป็นการ์ดจอที่ลูกค้าบอกไม่สามารถขุดได้นะครับ ถ้าดูจากสภาพนี้ก็ อาจจะขุดไม่ได้แล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้เราพอจะทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมารื้อรื้อดูภาพรวมกันนะครับ แล้วเราก็ <laughs> คลิปนี้อาจจะแตกเป็นสองคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะถอยคลิปการ์ดจอเนี่ยไปล้างน้ำนะครับ <laughs> โอเค เพราะว่าดูจากสภาพแล้วอาจจะต้องนะครับ อ่า เดี๋ยวเรารื้อดูภายในก่อนแล้วกันนะครับ ดูสิว่าการ์ดจอตัวเนี้ย เราคิดว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างนี้เขาส่งมาเช็คสองตัวเลยนะ ก็ส่งซ่อมด้วยนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าซ่อมได้เนี่ย เราก็จะทำเป็น อี พี แตกออกมาอีกทีนะครับ ก็คือแยกเวลา episode ไปเลยนะครับผม อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตั้งขาตั้งกล้องเพื่อจะทำการรื้อการ์ดจอดูกันนะครับ ว่าการ์ดจอตัวเนี้ยเสียหรือเปล่านะครับ แต่มันน่าจะเสียแหละ ถ้าไม่เสียมันคงไม่ส่งมาหาเรานั่นเองครับ การ์ดจอดีๆคงไม่มาอยู่กับเรานะครับ อ่า สภาพแบบนี้เลย โอเค เรามาตั้งขาตั้งกล้องเพื่อจะทำการรื้อการ์ดจอตัวนี้กันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ทั้งสองตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาเลือกกันสักตัวนึงนะครับ ว่าเราจะรื้อตัวไหนดีนะครับ โอเค เรามารื้อตัวนี้กันก่อนละกันนะครับ ตัวที่มันน่าจะหนักที่สุดนะครับ เราเราจะมาดูกัน อ่ะ ตัวนี้เราพักไปก่อน โอเคนะครับ ตัวนี้เราก็จะเป็นคนเปิดซิมการ์ดจอกันเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าเราจะ เป็นอะไรบ้าง โอเค ผมว่าก่อนที่เราจะนั่นนะครับ ผมว่ามันต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าการ์ดจอตัวเนี้ยเขาแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าสาเหตุของเขาคืออะไร เราก็มาวัดค่าโอห์มมันก่อน ไม่ช็อตนะครับ มันไม่น่าช็อตนะ แต่ดูจากลายแล้วเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องโดนน้ำมากกว่า โอเค ไม่ช็อตนะครับ ตอนนี้แป๊ดแปดแปด <coughs> เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่าการ์ดจอเขาเนี่ยมันโชว์ใน status อะไรโชว์ เพราะว่า เรายังไม่ได้ลองนะครับ ลูกค้าแจ้งมาให้เราดูหน่อยว่ามัน การ์ดจอตัวเนี้ยมันสามารถเป็นสนิมเองได้ไหม มันไม่ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ไม่งั้นการ์ดจอที่อยู่ในโกดังก็เป็นสนิมกันตายเลยครับ ไม่ใช่อยู่ในโกดังพูด อยู่ในร้านนะครับ อยู่ในร้านขายเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ โอ้ น้ำลายติดคอ อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูก่อน ดีไม่ดีภาพอาจจะออกก็ได้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ อ๋อ เราลองเปลี่ยนขั้วดูแล้วกันนะครับ ขั้วแถบนี้เป็นฝั่ง เอช ดี เอ็ม ไอ เรามาไกลๆฝั่งเลยครับ เผื่อฝั่งนี้จะติด อ่า โอเค ผมมาไกลๆฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้จะติด เปิด ก็คือการ์ดจอเปิดติดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่นะว่ามีภาพไหม ก็คือไม่มีภาพนะครับ ไม่มีภาพ โอเค ถ้าไม่มีภาพนะครับ เดี๋ยวเราผมจะลองไปดูก่อนนะครับว่าเราจะต่อแบบ on board เข้าไปนะ ดูซิว่า มันเห็นแบบ on board หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเห็นชิปไหม หรือเห็นการ์ดจอ หรือเห็นระบบไฟ หรือเห็นอะไรก็แล้วแต่ที่ มันจะทำให้เราวิเคราะห์งานได้ง่ายขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องรื้อนะครับ อ่า ต่อฮาร์ดดิสก์ละ เปิดเครื่อง ตอนนี้เราก็ต่อที่ on board นะครับ เราย้ายจากขาตั้งกล้องมาอยู่ที่มือแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้มันเห็นใน Windows หรือเปล่านะครับ เบื้องต้นอ่าเรามาดูกัน มันอาจจะเสียการแสดงผลครับ แต่เอ๊ะ มันจะไปเสียการแสดงการการแสดงผลได้ไงเนาะ ในเมื่อเขาใช้ขุดนะครับ เขาไม่ได้ต่อสายอยู่แล้วนะครับ มาดูกัน อ่า เสียงอะไรวะ แปลกๆ ไม่เห็นครับ ตอนนี้ก็คือการ์ดจอของเขาเนี่ยไม่ detect นะครับ หรือว่าไม่เจอชิปเลยนะครับ ก็คือชิปนี่หายแต่แว่วไปเลยนะครับ หายไปเลยไม่มี โอเค เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าการ์ดจอตัวนี้ยังก็คือไม่เห็นชิปจอแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อการ์ดจอดูกันนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้ มันเสียที่อะไรนะครับ เช่นเสียที่ระบบไฟหรืออะไรนะครับ เราก็ยังไม่รู้ เฮ้ย มันเหมือนมัน detect อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราดูกันดิ เผื่อมันเพิ่งจะเห็นนะครับ มันไม่ได้ detect ตัวจอนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน detect การ์ดจอเนี่ย ถึงจะมองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้มันต้องขึ้นว่า video card หรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่มันต้องเห็นเป็น point อะไรสักอย่างนะตัวเนี้ยคือของเขาเนี่ยมันไม่เห็นนะครับ ก็คือโดยรวมแล้วก็ไม่เห็นการ์ดจอนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการ์ดจอ ถ้าเกิดจะไม่ได้ลง driver เนี่ย มันก็จะเขียนว่า video controller อะไรประมาณนี้ครับ คือรอ detect driver นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ shutdown แล้วเราก็จะมารื้อกันนะครับ ว่าดูซิว่าเช็คภายในของเขาเนี่ยมันมีเสียที่อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็รื้อกันเลย ไม่ต้องรีรอ เพราะยังไงก็ ไม่รอดนะครับ จากที่เราเช็คตะกี้นี้ก็เห็นกันอยู่นะครับ ว่ามันไม่เห็นการ์ดนะ อันนี้เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเช็คนะครับว่าการ์ดจอของเขาเนี่ย status ของเขาเนี่ยไฟมันออกไหม มันมีไฟไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อว่าเราจะได้ทำการ ซ่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ ขาตั้งกล้องเห็นไหม โอเค เห็นอยู่ อ่ะ รื้อน็อตกัน รื้อน็อตให้หมดเลยนะครับ เอ๊ะ ทำไมน็อตมาจากศูนย์แล้วมันดูเอียงๆล่ะ อ่ะ เรามาดูก่อนนะครับว่ามันมีจุดที่ไหนที่ อ่า ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีไอ้ตรงสนิมเนี่ยก็ต้องรื้อนะครับ อ่า แล้วเราจะรื้อได้ไหมนะครับ มันเป็นสนิมขนาดนี้นะครับเนี่ย นั่นไงครับ <laughs> รื้องานงอกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ หัวมันขันไม่ได้นะครับเนี่ยมันเป็นขุยเลยเนี่ยครับ ความซวยบังเกิดแก่เรา แล้วเราจะแกะยังไงครับ มันไม่แกะไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจากที่เราเล็งเนี่ยมันลึกเข้า มันล็อกเข้ากับ cover ด้วยนะครับ อ้าว ความซวยบังเกิดละ หรือยังไงล่ะเนี่ย อย่างนี้นะครับ <laughs> เราต้องคุยกับลูกค้าแล้วครับ ต้องเอาสว่านคว้านรูเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวก่อนครับว่ามีตัวไหน อ่า ตัว ตัวนี้ขันได้อยู่นะครับ ตัวนี้ขันได้ ตัวนี้ขันได้อยู่นะ อีกตัวนึงครับ ได้ไหม ได้อยู่นะครับ โอ้ย เดี๋ยวมันปัญหาจะอยู่อีกตัวนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องเน้นๆหน่อย เน้นๆหน่อย อึด อืม สวยแล้วนะครับ คำพูดได้คำเดียวว่าสวยแล้วนะครับ อื้อหือ ไม่ได้นะครับ มัน มันต้องออกแรงกดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา เราขันไปเลยเนี่ย น็อตมันจะรูด เฮ้ย ขาดน็อตตัวเดียวเห็นไหมครับ ลูกค้าบางคน น็อตตัวเดียวไม่ครบยังบ่นเลยครับ อันนี้คือน็อตตัวเดียวก็ขันไม่ออกแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ยตายแล้ว เอาไงดีครับ มันมีอย่างเดียวนะครับ คือเราเอาต้องเอาสว่านคว้านรูนะครับ เจาะเพื่อว่าทำการทะลวงมัน ไม่งั้น มันก็เอาไม่ออกนะครับ กาดตรงนี้ก็เป็นสนิมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นสนิม งานยากนะครับเนี่ย อื้อหือ บิวขอไขควงอันใหญ่หน่อยเลย รอดไหมเนี่ย อันนี้เอาหัวใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อว่าจะได้ลอง โอ้เอามาทางไหนกลับไปทางนั้น ไม่ได้นะครับ หัวมันรูดนะครับ ได้แค่สองตัวเพราะว่าสนิมมันกัดมาก โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องเอาสว่านทะลวงแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรื้อตัวอื่นนะครับ เราต้องเอาเคลียร์เรื่องตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ ว่ามันเป็นสนิมแกะไม่ต้องต้องเอาสว่านทะลวงรูน็อตนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอคุยกับลูกค้าก่อนนะครับผม เพราะว่างานมันจะค่อนข้างยากนิดนึง ตอนนี้เราก็ได้ทะลวงรูน็อตที่มันเป็นสนิมไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันต่อเพื่อจะได้ทำการเช็คภายในนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้ที่มันเป็นคราบความชื้นคราบแบบนี้มันเป็นอะไรต่อนะครับผม โอเค เรามาลื้อกัน ตอนนี้วอยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้แกะ เราจะไปทำการแกะไปพร้อมๆกัน มีน็อตตรงไหนอีกไหม จากที่เราดูก็ไม่มีน็อตแล้วนะครับ แต่ทำไมติดอะไร อ๋อ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับแถบนี้ โอเค น็อตเยอะเวอร์วัง อืม แน่นมาก โอเค
พี่แลกเงินหน่อยได้ไหม
แป๊บนะครับ อ่า ถ่ายกันต่อนะครับ เราก็จะมาแกะตัวซิงค์กันนะ ตอนนี้เรารื้อน็อตมาแล้ว อ่า ซิงค์ออฟ โอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค จากที่เราดูจากคราบความชื้นก็มีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำความสะอาดแล้วลอง ตอนนี้เราลองให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เราจะทำการวัดกันว่า การ์ดจอตัวนี้มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ อ่า เราจะมาวัดกันก่อน ดูซิว่ามันมีอะไรช็อตไหม ก็มีค่าโอห์มอยู่นะครับ ก็คือไม่ช็อตเนาะ ไม่ช็อตนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีคราบคราบมาลงแมลงนิดหน่อย
พี่ใครมีอะพี่ผมยืมหน่อยได้ไหมหกสิบแล้วเดี๋ยวผมผ่านมาอีกที
อันนี้
สักสองชั่วโมง ผมมาคืนให้
<coughs> ได้ครับ
ร้านก็ไม่มี
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะลองวัดกัน อ่ะ ลืมงงนะครับ พอดี
ร้อยหรือเปล่า อ่ะ มี
โอเค ลวนเลยนะครับ ลวน คลิปไม่ต่อเนื่องนะครับ พอดีจะมีขัดขัดขัดจังหวะ อ่า ตอนนี้เราวัดแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีช็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดไฟกันดูนะครับ ว่าไฟของเขาเนี่ยอาจจะค่ายดีนะครับ เราลองรื้อทั้งบอร์ดก่อนดีกว่า อ่า เป็นการรื้อลวนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนิมนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเรารื้อกัน อ่า ยังรื้อได้อยู่นะ นึกว่าจะรื้อไม่ได้นะครับ นึกว่าต้องทะลวงนะครับ ไม่ต้องทะลวงนะ ยังติดอยู่ ยังขันได้อยู่ แต่ลงแมลงนี่ก็เต็มเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นเอา ดูซิว่ามันจะได้ไหม มดยังมี ยุงยังมีเลยนะเห็นไหม เห็นยุงไหม โอ้โห ยุงยังมีนะครับ น่าจะอยู่กับใกล้กับแหล่งน้ำด้วยนะ โอเค เสียบปลั๊กให้หน่อย จากที่เราดูตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็ อุดฝุ่นก่อน อ่าโอเค อ่าเรายังคงไว้สภาพนี้ก่อนนะครับ เพื่อว่าเราจะลองทำการวัดนะครับ จากที่เราวัดจากข้างนอกนะครับ ไม่ได้วัดข้างนอกนะ คือมันเปิดไม่ติดเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองต่อดูนะ เราก็จะมาทำการวัดไฟกันนะครับ ว่า ไฟชุดไหนมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ เราเราจะได้มาวิเคราะห์กันนะครับ ว่าเราจะทำอะไรต่อหรือ ทำอะไรได้บ้างนะครับผม อ่า โอเค อืมเช็ดซะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะได้จับชิปได้นะครับ ว่าชิปมันร้อนหรือเปล่า อือหือ ไม่ร้อนเลยนะครับ เย็นฉ่ำเลย ไม่มีความร้อนนะครับ ก็ถ้าไม่มีความร้อนแบบนี้แสดงว่าตัวชิปของเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานแน่นอนนะครับ เราจะมาวัดไฟกันว่ามีไฟตรงไหนออกบ้าง อ่า ไฟพื้นฐานของเขาออกอยู่นะครับ อ่า แต่ชุดอื่นๆ ก็ไม่ออกเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ ก็น่าจะเป็นไฟของขาไบออสนะครับ เนี่ย หนึ่งจุดแปด โวลต์ ไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ จะเป็นขาไบออสนะครับ ตอนนี้ก็คือเรามาวัดโดยรวมแล้วไฟพื้นฐานออกหมดนะครับ แต่ชุดหลักของเขาเนี่ย ไม่มีออกเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็คืองานหลักของเราคือต้องทำยังไงก็ได้นะครับ เพื่อ ทำให้ไฟชุดนี้ออกนะครับ ก็คือจากเท่าที่เราดูเนี่ย จากวงจรที่โดนน้ำนะครับ มันอาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัว ชุด จี พี ยู นะครับ ก็คือชุดนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำความสะอาดตัวนี้ดูนะครับ แล้วดูซิว่ามันมีลายปริ้นลายวงจรหรือว่ามี อาร์ ตรงไหนที่หลุดไปหรือเปล่านะครับ มันเลยทำให้ไฟชุดเนี้ยไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็จะมีคราบตรงนี้ นะครับ คราบตรงนี้นะครับ ผมก็คือประมาณเนี้ย มีร่องรอยแบบเหมือนรอยน้ำรอยไหม้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้น่าจะไม่ได้ช็อตนะครับ น่าจะเป็นเพราะคราบน้ำเฉยๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าชุดนี้ช็อตนะครับ ลาย สิบสอง โวลต์ของเขาเนี่ย มันต้องช็อตด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยลาย สิบสอง โวลต์ของเขาเนี่ย มันไม่ได้ช็อตนะ ก็แสดงว่า ไอ้ตรงเนี้ยก็คือมันก็จะน่าจะไม่ช็อตเห็นไหมครับ เพราะว่ามันเป็นชุดชุดนี้ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นชุดเดียวกัน ก็คือมันอาจจะลอกเพราะโดนน้ำนะครับ แต่หลักๆเลยของเขาเนี่ย สาเหตุของเขาเนี่ยมันน่าจะมาจากชุดนี้นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นตัว control ของตัวพวกเกี่ยวกับชุด จี พี ยู ก็ได้นะครับ อ่า ดูซิ นี่แป๊บนะครับ มันเหมือนแปลกๆอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ มันน่าจะมีอะไหล่ตัวที่เสียนะครับ อ่า แต่ถ้าเพื่อนๆดูกันดีๆนะครับ มันจะมี อ่า <laughs> ครับ มีรูไหม้อยู่นะครับนะ มีรูไหม้อยู่ เห็นปะ อันนี้มันเป็นรูเลยนะ รูไหม้นะครับ เนี่ย เนี่ย รูไหม้นะ เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ เนี่ย รูไหม้เลย เนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะเป็น อาจจะเป็นเพราะว่าชุดเนี้ยอาจจะ control เรื่อง เขาเรียกว่า เขาเรียกอาจจะมีปัญหาเรื่อง คำสั่งงานหรือคำสั่งการอะไรสักอย่างนะ คำสั่งของตัว enable อะไรประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าคราบมันโดนน้ำลักษณะแบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องมาทำความสะอาดชุดนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้ดูซิว่า เปลี่ยนแล้วจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะ อันนี้คือเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็คือเรารู้สโคปงานของเราแล้วนะ ว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะทำอะไรต่อก็คือ จุดที่เราจะต้องทำก็คือมีจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ ก็คือดูซิว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับ